พาทุกคนนะคะมาซื้อของถูกกันสำหรับ
อ้าว
วีซ่านักเรียนหรือว่าวีซ่า Work and Holiday ที่ต้องการแบบว่าใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะเหมาเหมา1ถุง1ดอลลาร์ที่เราได้อะโวคาโดได้องุ่นได้ผลไม้แบบดีๆอ่ะ
สิ
สวัสดีค่ะ
ไทยแลนด์เย็บเย็บสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลา อันเนี้ยมันเป็นพรีเมียมสปาเกตตี้
ประมาณ 65 เซนเอง
ราคา 65 เซนเองอ่ะ คือไม่ถึงดอลนะทุกคนสับคือราคาดีมากเลยอ่ะ 3.99
3.99 มันก็จะได้ครึ่งโลนะคะถึงค่าครองชีพสูงแล้วเราอยู่กันได้ยังไงนี่ก็จะเป็นแนวทางให้ทุกคนสำหรับใครที่กำลังประหยัดแล้วก็หาทางใช้ชีวิตที่นี่ให้อยู่รอดนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่อง BeruArny
อันนี้ Channel
Channel วันนี้มาพบกับลาออกมาออส Vlog นะคะ
พบกับลาออกมาออดวอก
วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาซื้อของถูกกันทุกคนสำหรับ
อ้าว
วีซ่านักเรียนหรือว่าวีซ่า Work and Holiday ที่ต้องการแบบว่าใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าต้องการประหยัดงบในการรับประทานอาหารแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะเพราะว่าที่เนี่ยค่าอาหารถ้าเราไปกินที่ร้านอาหารนะราคาสูงมาก
อืม อืม มันประมาณ15 ดอลก็คือประมาณเท่าไหร่ประมาณแบบ400กว่าบาทเลยนะสี่
เป็น 400-500ต่อมื้อซึ่งเราจะกินทุกวันอ่ะมันไม่ไหวเพราะฉะนั้น
ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ทุกคน
สมมติถ้าเราไม่ได้ทำร้านอาหารแล้วเราไม่ได้มีอาหารกลับมาเนี่ยเราก็ต้องทำเองถูกไหมหรือบางทีอ่ะเราอาจจะต้องแบบว่าช้อปปิ้งแล้วเราก็ต้องแบบฉลาดในการใช้จ่ายนิดนึงเพราะว่าจะได้ประหยัดงบแล้วก็
อืม
save งบกับเรากันนะคะ
มาเราจะพาทุกคนทัวร์สองที่เนาะก็คือควีนวิกตอเรียเราจะพามาชมแหล่งผักแหล่งผลไม้ที่แบบโคตรถูก
เรามาซื้อ ได้ทุกครั้งที่เรามาซื้อส่วนใหญ่จะซื้อผักผลไม้อ่ะกินต่ออาทิตย์อ่ะต่อ2คนนะประมาณไม่เกิน10 ดอลลาร์ทั้งผักทั้งผลไม้แบบได้เยอะมากแล้วกินได้เป็นอาทิตย์เลยนะ
เนาะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือพวกเนื้อสัตว์พวกของใช้อะก็อีกประมาณ30ถึง 40
ประมาณ เรา 30 ใช่ประมาณนี้ก็จะกินได้ทั้งอาทิตย์เลยทุกคนรวมขนมด้วยนะ
ดอลลาร์ อืม เออ
อันนี้ส่วนใหญ่พวกนี้เราจะไปที่ Aldi Coles แล้วก็ Woolworths แต่ว่าของหลักๆเราจะซื้อที่ Aldi เพราะว่าเราเทียบแล้วราคาที่ Aldi ค่อนข้างถูกกว่า Aldi มันเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันคล้ายๆ Coles กับ Woolworths
เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเดินตลาดวิกตอเรียเสร็จเราจะพาไปเดินที่ออดี้
เพราะว่ามันเดินกันไม่ไกลมากเดี๋ยวเราจะไปดูตลาดวิกตอเรียกันก่อนนะคะ
อันนี้ก็คือทางเข้าตลาดวิกตอเรียนะจ๊ะ อันนี้เวลาใกล้ปิดแล้วเพื่อนๆดูเงียบๆนะเหมือนปิดแล้วเลย <laughs> ที่เนี่ยอะไรถูกบ้าง
ไล่ภาพให้ดูนะคะก็จะมีพวกผักผลไม้ต่างๆที่เราชอบมาซื้อ
จริงๆมันมีพวกเนื้อสัตว์ด้วยนะ
ใช่มันจะมีโซนเนื้อสัตว์แต่เราไม่ได้ค่อยได้ซื้อโซนเนื้อสัตว์
แต่ส่วนใหญ่เนื้อสัตว์อ่ะมันชอบให้ซื้อเหมากิโลแบบเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ซื้อขนาดนั้น
ใช่ ใช่มีโซนซีฟู้ดโซนเนื้อสัตว์แล้วก็มีโซนที่แบบขายเสื้อผ้าต่างๆนะคะ
ใช่
แต่ว่าเราอ่ะจะชอบมาซื้อโซนที่เป็นผักผลไม้สดเพราะว่ามันราคาถูกแล้วก็เวลาที่เราชอบมาเนี่ยมันจะเป็นเวลาช่วงตลาดใกล้ปิดก็สมมติถ้าวันธรรมดาเนี่ยตลาดปิดบ่าย 3เราจะชอบมาประมาณบ่าย 2:45บ่าย 2:30อะไรประมาณนี้หลังเลิกเรียนเราก็มาช้อปปิ้งกันนะคะเราก็จะชอบได้แบบว่าของลดราคาเหมาเหมา1ถุง1ดอลลาร์
ใช
ซึ่งมัน่คุ้มมากๆบางทีเราได้อะโวคาโดได้องุ่นได้ผลไม้แบบดีๆอ่ะ
เออ
ในราคาแค่1 ดอลลาร์
1 ดอลก็คือประมาณ
23ถึง 25
20ถึง 25 บาทเราเคยได้พวกสตรอเบอรี่อ่ะกล่องหนึ่ง25 บาท
คือมันดีๆ สวยๆ อร่อยๆ หวานๆเลยอะลองเลือกของดีๆนะ ของที่มันเสียมันก็มีนะคะ อันนี้เมื่อกี้เราซื้อกล้วยมาอันเนี้ยโลละ 1.5 ดอลลาร์นะคะ อันนี้ 4 ลูกเท่ากับ 1 ดอลลาร์ ตอนนี้เราจะซื้อองุ่นตกโลละ 2.99 ดอลลาร์
คือเมื่อกี้มีองุ่น $1 ด้วยนะ ถูกก็จริงแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าแบบมันจะขึ้นราไหม เพราะว่ามันอยู่ในถุงไงมันยอมซื้อ 2.99
เราก็เลือกได้ใช่ป่ะว่าเราแบบว่าอยากกินแค่ไหน คือเราก็แบบพอกินก็พอไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้พอไหม
อืม พอ โอเค 250
สวัสดีค่ะ
Thailand yep.
250 Thank you
Thank you.
Have a nice day too.
ได้เจ
คนมาที่เนี่ยแนะนำให้พกเงินสดนะ เพราะว่าที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจ่ายเงินสดกัน นี่มีผักแบบว่า 1.4 ดอลอันนี้เป็นผัก
อันนี้ผักประจำของพวกเราเนาะ
ใช่ คนส่วนใหญ่แบบว่าชอบเอาไปใส่มาม่าก็ได้ง่ายๆเนาะ
1.4 ดอลคือราคาโอเคแล้วนะสำหรับเนี้ยมันปกติมัน 1.5 ป่ะ เคยได้ $1 ก็มี
ใช่ $1 ก็มี มันอยู่ที่ช่วงใช่ปะ
เฮ้ยถูกอ่ะอันเนี้ย หัวเนี้ยโคตรถูก
เออว่ะ
คือผักกะหล่ำอันเนี้ยคือปกติมันแพงเว้ย มันประมาณแบบ4 ดอลอะไรเงี้ย
มันอยู่ที่ฤดู
ใช่ใช่เราเคยซื้อมานะ เดี๋ยวแปะภาพให้ดู อุ้ยนี่ถูกมาก อะโวคาโดไม่มีเนาะวันเนี้ย
อะโวคาโดเมื่อกี้เขาเก็บร้านแล้ว
อ๋อเขาเก็บละแล้วเนาะ
วันนี้เรามา late ไปหน่อย
อุ้ยอันนี้เท่าไหร่3 4 5หรอ อันนี้ก็ $1 bag อันนี้ก็ $1 $1
ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้ผลไม้ไปถูกมากๆเลยเนาะ ได้กล้วยไป1ดอลลาร์ แล้วก็ได้องุ่นไปอีก2ดอลลาร์50เซนต์แต่ว่าเราเคยได้แบบองุ่นถุงเบ้อเร่อเลยได้แค่1ดอลลาร์เอง
เออ เย่
ซึ่งมันคุ้มมากทุกคน
อันเนี้ยเราได้มาประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ3ดอลลาร์50เซนต์เองนะแล้วเราได้ทั้งกล้วยทั้งองุ่นอะทุกคนแล้วแบบราคามันไม่ถึงร้อย
อืม อืมอืมอืม เออ
<laughs> แล้วแบบแล้วมันดีอะแล้วของดีด้วยนะ
ปกติอะเราจะซื้อแม็กแม็กอยู่ที่10ไม่เกิน10 ดอลลาร์
เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ
เออ
ไปชมออดี้กันนะคะ ที่เราแบบจ่ายกันปกติมันเป็นยังไงมันมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันดีกว่า
อืม ซึ่งการเดินทางเนี่ย คือเราเดินทางมาจากCBD ถูกไหมเราก็นั่ง
ใช่
tram มาลงที่ Queen Victoria ก่อน แล้วออดี้อ่ะคือมันไม่ไกลจาก
ใช่
Queen Victoria มากขนาดนั้น
สามารถเดินไปประมาณ5นาทีก็ถึงอ่ะ
เออ เราก็เดินไปออดี้ต่อคือสถานีแล้วเนี่ย ปกติเราก็จะใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
ใช่แล้วสมมติถ้าของอะไรขาดอยากได้ขนมอย่างเงี้ยเราก็จะไปเติมที่โคกับ Woolworths อะไรประมาณนี้นะ
อืม
อันนี้คือแบบว่าหลักในการประหยัดของเรา
ใช่ Coles กับ Woolworths คือตัวสำรอง คือ Coles กับ
ใช่
Woolworths เนี่ย คือเราจะดูตอนที่มันติดป้ายเหลือง
ที่มันจะแบบว่าจะมี half อะครึ่งราคาเราจะชอบไปเช็คของในเว็บไซต์ก่อนทุกคน
ดูได้ที่ไหนคะ
มันจะทำให้ง่ายในการช้อปปิ้งเนาะประหยัดเวลาด้วย เดี๋ยวเราจะแปะเว็บไซต์ให้
อ่า
ทุกวันพุธเขาจะพลิกป้ายราคาเป็นครึ่งราคา
อ่า
แต่ละช่วงอ่ะมันจะพลิกแล้วราคามันจะต่างกัน จะวนอย่างเช่นเดือนอาทิตย์เนี้ยของอันนี้ลดอีกอาทิตย์ต่อไปอ่ะอีกอย่างหนึ่งลดไปอีก2อาทิตย์อ่ะของอันนี้จะกลับมาลดอีกเพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรเราใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งซื้อราคาเต็มเพราะเราอยากได้ให้รอครึ่งราคาก่อนแล้วเช็ควันพุธนะคะไปดูในเว็บไซต์
อ่า เออ อันนี้พูดถึงปัจจัยสี่เนาะพวกอาหารถูกไหมแล้วยา
ยาส่วนใหญ่เราก็ซื้อที่ chemist นะคะส่วนปกติคนที่นี่ก็ซื้อที่นี่กันนั่นแหละนะแต่ว่าถ้าใครมีแหล่งที่ถูกกว่านี้นะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเราจะได้เอาไปซื้อบ้าง
เออ อ่ะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ออดี้
ใช่ไปเดินกันก่อนเดี๋ยวข้ามถนน
เนาะอันนี้ก็คือเดินมาจาก tram Queen Vic เราก็จะข้ามถนนไปทางนู้น
เราได้ทั้งมาเรียนแล้วก็มาทำงานที่ Melbourne ออสเตรเลีย รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่ามากๆเลย ถึงแม้ว่าการมาเรียนต่างประเทศและทำงานด้วยตัวเองแบบนี้มันจะล้มลุกคลุกคลานไปบ้างในบางที แต่มาลองได้ใช้ชีวิตและได้ใช้ภาษาที่นี่จริงๆ รู้สึกว่าภาษาของพวกเราอ่ะพัฒนาขึ้นมากๆแถมได้ทั้งเที่ยวทั้งใช้ชีวิตรู้จักเพื่อนใหม่ที่นี่มัน happy มากๆเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากมาเรียนภาษาแบบพวกเรานะคะ คือพวกเราอ่ะมากับ agent all study abroad นะ พี่ๆเขาอ่ะคือใส่ใจดูแลในการยื่นวีซ่าของพวกเราดีมากๆเลย ถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นการมาเรียนภาษา การมาเรียน diploma หรือว่าปริญญาโท ติดต่อพี่ๆ agent all study abroad ติดต่อพี่เอ็มได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางติดต่อข้างบนไว้ให้ หรือว่าจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่าง และพิเศษมากๆเลย ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง BeruArny Channel หรือว่าแคปวิดีโอนี้หรือส่งลิงก์ไปบอกพี่เขา ก็จะได้รับส่วนลดค่าเรียน 3,000 ถึง 8,000 บาทกันเลยทีเดียว ลองติดต่อไปดูกันนะ คนเยอะว่ะ
เออ อันนี้ข้ามมาปุ๊บก็จะถึงออดี้อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ทำไมวันนี้คนเยอะจัง นี่นะคะออน
คือที่นี่มันก็มีผักผลไม้อยู่นะ ทุกคนลองดูราคาเมื่อกี้เราเจอที่ Queen Vic 1.7 ใช่ปะแต่ที่เนี่ย 2.2 คือราคาแบบหั่นครึ่งไปเลยนะองุ่นเท่าไหร่คะ
นี่มันประมาณ 2.2 .49 แต่ว่ามันอาจจะคนละพันด้วย
เราได้ในราคา 2.9 แล้วก็มีโซนเบเกอรี่
อันนี้เป็นของที่เราซื้อประจำนะคะ อยู่ที่ 3.99 คืออันเนี้ยถ้าเราซื้อที่
อืม
Woolworths อ่ะ มันจะราคาอยู่ที่ 4.3 กว่า มั้งจำไม่ได้นะคะ มันก็จะแพงกว่าในหลักเซนนะเนาะ
เขาก็มีอะโวคาโดเหมือนกันนะ 3.29 แต่เมื่อกี้คือเราเคยได้อะโวคาโดที่ควีนวิกตอเรีย 1 ดอล
1 ดอลแต่ได้6ลูก
มาดูเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ที่เราชอบซื้อประจำก็คือ
นี่หมูสับ
หมูสับคือราคาดีมากเลยอะ 3.99
3.99 มันก็จะได้ครึ่งโลนะคะ
ครึ่งโล ถ้าซื้อที่โคกับ Woolworths ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 5-6 ดอลได้อะ
มัน
แล้วก็จะมีผักที่เราซื้อบ่อยๆเป็นผักสลัด อันนี้มันอยู่ที่ 1.99 นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นผักสลัดที่เรากินประจำกล้วยของที่เนี่ยอย่างที่บอก มันจะอยู่ที่ราคา 3.49
ถ้า Coles กับ Woolworths แพงกว่านี้อีกเนาะ
บางทีก็ถูกบางทีก็แพงมันราคามันก็ประมาณนี้
อืม อันนี้ beef เนาะ beef Scotch 27แต่เราไม่ค่อยได้ซื้อนะ อันนี้ก็เป็นหมวด beef
แต่ว่าเนื้อไก่อ่ะ อันเนี้ยเราว่าที่ Woolworths ถูกกว่า
เนื้อไก่ Woolworths ถูกกว่าใช่ป่ะ
ใช่เนื้อไก่เราว่าพวกเนื้ออกไก่อะไรอย่างเงี้ย บางอย่างอย่าง
อืม
drumstick อะน่องไก่อะเราว่า Woolworths ถูกกว่า
Woolworths มันจะมีโซนลดใช่ไหมอืม
ใช่เออถูกกว่า
แต่ที่นี่โดยปกติเราก็ชอบซื้ออันนี้ปะ
ใช่
ชอบซื้อเป็นอันนี้
เราว่าเนื้อมันนุ่มกว่าอร่อยดี
เออ อันนี้เป็นเนื้อแบบสะโพก
อืม
ประมาณ 16.92 ดอล
แซลมอนแต่เราไม่เคยซื้อ
มีแซลมอน ราคาเท่าไหร่15
15แต่ว่าเราว่าเนื้อมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ
เออเนื้อไม่สวยเนาะ
อืม
ว่าเนื้อไม่ค่อยสวย
แล้วก็แฮมที่เราชอบทำกับแซนด์วิชอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยสองอย่างนี้ก็อยู่ที่ 4.99 มันจะเป็นแผงอย่างเงี้ย
อืม
มันเก็บกินหลายรอบทำแซนด์วิชไปกินที่โรงเรียน ก็มีอันนี้
อันนี้แฮมอันนี้ แฮมนี้ชอบไปทอดกับไข่
ใช่
ไข่เจียว
ใช่ อันนี้มัน
อันนี้กี่โลจ๊ะโล
750 กรัม
750 กรัม ราคา 5.99 ราคาดีนะ ลดด้วยแต่ปกติแฮมพวกนี้ราคาประมาณแบบว่าน่าจะ10ถึงไหมเออ10
ใช่
ดอลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ของสุดยอดทำประจำก็คือขนมปังกระเทียม
2.29
เมื่อก่อนซื้อที่ Coles นะ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาซื้อที่นี่เพราะว่าถูกกว่านิดหน่อย
ที่นี่
รสชาติก็คล้ายๆกัน อันนี้ประจำเลยก็คือชอบกินกับซุปข้าวโพด
ใช่ ใช่ซุปข้าวโพดแต่เราซุปข้าวโพดเราชอบซื้อที่โคมันอร่อยกว่า
ตอนเช้า มันอร่อยกว่า แต่ที่นี่ก็มีซุปข้าวโพดเดี๋ยวไปดูกัน น้ำผลไม้ ราคาดีนะ ใช่ปะ
อืม
1.79
แต่มันไม่ใช่แท้
เอาไปดูขนมกัน
นี่วาฟเฟิล79 ดอล79 เซนต์
เฮ้ยวัฟเฟิลอันนี้อร่อยเอาเลย เอา
โอ้ยแบนอ่ะ
ช็อกโกแลตอะหมดเหรอ
ยังมี
เอาช็อกโกแลตไปสักสอง นี่ เฮ้ย
คือชอบกิน
เฮ้ย เฮ้ยเหมาไปขายเหรอ คือราคาดีมาก 79 เซนต์ oh my god อันนี้อร่อยมากอะชีสช็อกโกแลตมันอร่อยอะ มีอะไรอีกที่เราเคยลอง
อันนี้ที่เราชอบกิน 2.59
อันนี้จะคล้ายๆกับที่
อีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะ
อีกยี่ห้อหนึ่งของ Coles กับ Woolworths
อันนี้มันจะเป็น dark chocolate อะอร่อยดี
อืม
เฮ้ยอันนี้ก็มีนะคุกกี้ 40%อะลองไหม
ลองไหมลอง
ลองดีกว่า
อันนี้ลองนะ อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวไปรีวิวที่หลัง 3.49 ถูกกว่าที่ Woolworths แต่คุกกี้แบบเนี้ยที่ Woolworths อร่อยมาก อร่อยกว่า
มัน
Coles นิดนึงอะ
ใช่มันละลายในปากเลยช็อกโกแลต
เออมันละลายในปากเลยอะอันนี้เดี๋ยวจะไปลองดูว่าที่ออเดอร์แบบสู้ได้เปล่า
นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเค้กแบบนี้ หรือมันต้องอยู่อีกล็อกหนึ่ง
ส่วนตัวนะ เราว่าขนมยี่ห้ออะที่เป็นพวกอาโนพวก Tim Tam อะไรเงี้ย ราคามันไม่ค่อยลด แล้วก็แพงกว่าที่ Woolworths กับ Coles แต่ถ้าเกิดเป็นขนมของมันเองอะ
มันจะถูกกว่า
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้มันจะเป็นเคยกิน
เคยกินปะ
อันนี้มันที่เรากินที่ซิดนีย์อ่ะ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น potato chip อะเป็นรสคล้ายๆบาร์บีคิว อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วย2.6
อืม
แต่อันนี้รู้สึกที่โคถูกกว่าเอาอันไหนดีอะช่วยเลือกหน่อย
นาโชมา
อันนี้มันจะคล้ายๆ KitKat อะ
อืม
เออ มี9ชิ้น
เอาไปลองปะหรือว่าไม่
หรือจะซื้อ KitKat
หรือจะซื้อ KitKat แต่ตอนนี้ KitKat ที่ Coles ลดอยู่ซื้อ KitKat แล้วกัน <laughs> คือบางทีพวก Coles Woolworths อะไรเงี้ย KitKat มันชอบลดเหลือ1 ดอลแล้วมันมีหลายรสมากกว่า อันนี้
จะเป็น 1.99 ดอล
เอาปะอันเนี้ยที่เราชอบซื้อประจำนี่ hazelnut ลองไหมยี่ห้อเดียวกัน
เทลนัท
ไม่เคยลอง นี่มาซื้อขนมชัดๆมาซื้อของดำรงชีวิตตรงไหน นี่ไงเยลลี่เยลลี่นั่น
อันนี้มีเยลลี่หลายแบบ
เอาเยลลี่ไปด้วย อยากกินเยลลี่
ถุงใหญ่กัน มีมาม่า
เออมาม่า
หมดอะที่เราชอบซื้อ
อ๋อมาม่าหมดจริง ๆ มันจะมีมาม่าโกลิงเว้ย มันอยู่ตรงเนี้ย คือทุกคนลองคิดดูว่ามันหมด
มัน 2.9
ก้าวราคาดีกว่าที่ Coles Woolworths เนาะแล้วก็ซุปข้าวโพดราคาขึ้นมา
นิดหน่อย แล้วมีซุปหลายรส
อันไหนนะมีแค่ซุปข้าวโพดที่แบบโอเค ลองหาซุปข้าวโพดกันดูนะ ส่วนตัวซุปข้าวโพดที่ Coles อร่อยกว่านิดหน่อย
ใช่
แต่ราคาจะบวกขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่
แล้วก็มีสปาเกตตี้สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลา อันเนี้ยมันเป็นพรีเมียมสปาเกตตี้
65 แต่มัน 65 เซนเอง
ราคา 65 เซนเองอะ่ะ คือไม่ถึงดอลนะทุกคน ก็คือแบบใครที่ไม่ค่อยมีเวลาก็เอาไปอุ่นได้ แต่ว่าแบบรสมันจะแปลงๆหน่อยก็แบบ
ต้องเอาไปปรุงนิดหน่อย
ต้องเอาไปปรุงอ่ะพวกนมถูกไหมนมเราไม่ค่อยได้ซื้อจากที่นี่เนาะ
เราซื้อตรงนู้น
อ๋อนมเราซื้อตรงนู้น เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นนมแบบที่มันไม่ใช่ long life อะมันจะมีนม long life อยู่ตรงนู้นเส้นสปาเกตตี้ถูกกว่าใช่ไหม
ใช่มันจะถูกกว่า เนี่ยมันจะ99 เซน89 เซนอะไร
พวกซอสซื้อมา
ไม่ได้ซื้อ แต่ว่ามันก็มีแบบไม่แพงก็มี แต่อันเนี้ยพวกเนี้ยมันรสชาติจะค่อนข้างจืดๆเปรี้ยวๆทุกคนมันต้องเอาไปปรุงเอง
ซอสก็ไม่ค่อยแพง
อันนี้ที่เราชอบใส่กับผักสลัด
เออ อันนี้คือรสชาติก็เหมือนของที่ Coles Woolworths นี่แหละ แต่ถูกกว่า
อืม
1.79 ซอสมะเขือเทศ อันนี้ที่ชอบซื้อไปแบบบีบกับพวกพิซซ่าอะไรเงี้ย
ใช่
1.49 คือมันมีของเป็นของเลียนแบบอะ
อ๋อ
เลียนแบบไฮอะ
เออแต่เราว่าของไฮอร่อยกว่า
เออแต่ ปกติเราซื้อของไฮเออซื้อที่แบบ
อืม
Coles กับ Woolworths นั่นแหละ
แต่ซื้อตอนครึ่งราคา
เออ ซื้อตอนครึ่งราคาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ2 ถึง 3 ดอลทูน่าที่เนี่ยเราว่าราคาดี เนี่ยมัน 1.5 แล้วก็เป็นทูน่ากระป๋องใหญ่
นี่ไง อาหารหมาออสเตรเลีย อาหารแมว Made in Thailand <laughs> น้ำยาซักผ้าคือค่อนข้างราคาดีมากเลยอะ
ตายแล้วแรงมาก แต่ว่ามันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่อันเนี้ย
แล้วแบบ เออมันไม่ค่อยหอมอะได้กี่ลิตรอะได้2 ลิตรเลยอะ
2 ลิตรแต่ราคาดี แต่ไม่ค่อยหอมนะ
เราใช้อันนี้อยู่
ก็มีนี่ อย่าล้างจาน
น้ำยาล้างจานนี้ใช้ได้เลยอ่ะ คือ 1.49โดยปกติคือเคยซื้อที่
1.49 อันนี้
Chemist ก็ประมาณหนึ่ง
2 ดอล
ประมาณ2ดอลใช่ปะ
ใช่ อันนี้ถูกกว่า
อันนี้ถูกกว่าแล้วก็ได้1 ลิตร
ได้ขวดใช่ ได้ขวดใหญ่
แต่ถ้าเกิดไปซื้อที่ Coles กับ Woolworths Coles ก็มีถูกนะ ประมาณแบบ2ดอลกว่าๆเป็นยี่ห้อ
ก็มี
Coles เองน้ำยาล้างจานยี่ห้ออ่ะมันแบบประมาณ4ดอล 5ดอล
ใช่แต่เราว่าอันนี้ก็ล้างสะอาดนะทุกคน
เออ พวกยาสีฟันเราซื้อที่ Chemist ตอนลดราคา Colgate
เป็นนักเก็ต โอ้ยนักเก็ต2 ดอลเองเหรอ
แล้วก็ที่เราเคยซื้อก็จะเป็นพิซซ่าปะ
นี่
ยี่ห้อนี้ 3.69
3.69 แล้วก็มีเป็น Hawaiian 4.5 เนี่ย
เนี่ย อันนี้ที่เราซื้ออุ่นกินที่โรงเรียนอ่ะ
ใช่กินไวๆ ไม่มีเวลา
เออ นี่ไอติมอันนี้ไง คือเราชอบช็อกโกแลตของที่นี่มาก
อันนี้ได้10แท่งเลยนะได้ 3.29
เออ10แท่ง 3.29 คือโดยปกติก็จะซื้อที่ Coles กับ Woolworths ด้วยเนาะ แล้วแต่ความสะดวก แต่อันนี้ถูกกว่านิดนึงใช่ปะ
ใช่ ใช่ถูกกว่านี้หน่อย
มีอันนี้ที่เราชอบกินเป็น almond milk รสชาติโอเคเลยอะ 1.89 แล้วก็มี
มี oat milk ด้วยนะ
oat milk 2คือยี่ห้อเดียวกัน อันนี้มันจะเป็นพวกแบบนม long life อะซึ่งมันสามารถเก็บได้นานนะ อาจจะต้องแช่เย็นด้วย
อันนี้ราคา 1.79
ไม่เคยซื้อข้าวสารที่นี่เลยอะไม่รู้ว่าแบบ
ไม่รู้เป็นยังไงอะ
เป็นยังไง
อ๋อขนมปังที่เราชอบซื้อ นี่มันจะอยู่ที่ 1.99 นี่เป็นแบบนี้
อันนี้เธอซื้ออันไหน
Coles กับ Woolworths มันก็มีราคาถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นขนมปังขาวอะเราว่าแบบนี้ดีกว่า
อืม เป็นยี่ห้อโคราโครา
ยี่ห้อเลียนแบบดูอันเนี้ยโคก
โคคาโคล่า8.99
อันนี้ของมันเองอะ
โคลา6.99ไป1.6
แต่มันกินได้กี่ครั้ง ครั้งเดียวเนี้ยดีกว่า
แต่เหมือนเราว่าเขาไม่ค่อยเน้นข้าวเท่าไหร่เลยอะคือมันไม่มีแบบข้าวกระสอบใหญ่ๆอะปกติเราจะซื้อที่แบบ Woolworths
ใช่ที่มันครึ่งราคาเดี๋ยวเราแปะรูปให้ดู
เออ มันจะมีแบบ16ดอลประมาณ 10โล <laughs> 16ดอล10โลใช่ปะที่เราซื้อ
มันขึ้นมา 19แล้วตอนเนี้ย
เออขึ้นมา19แล้วอะเคยซื้อแบบได้16อะได้10โลอะทุกคนไปจ่ายเงินกันจ่ายตังค์เองเนอะ
ไปจ่ายเอง เอง
นี่
คือที่นี่ทุกคนต้องเตรียมถุงเตรียมกระเป๋ามานะ จะมีถุงเราต้องซื้อแยกนะ
ทุกซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยเนาะมัน
แนะนำให้เตรียมกระเป๋าเตรียมถุงมา
โดยปกติถ้าวันไหนเราซื้อเยอะๆเว้ยเราจะเอากระเป๋าลากเฮ้ยมันใช้ได้นะ
มันใช้ได้
เออ
เวลาแบกข้าวสารหนักๆอะทุกคนไม่ต้องแบกนะ เอากระเป๋าล้อลาก
อืม
20 นิ้วมาขนดีกว่า
ก็ภารกิจของเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะก็บางอย่างเราก็จะไปซื้อที่
เย่ ปั๊ม
Coles กับ Woolworths เพิ่มอย่างเช่นข้าวอ่ะเออเราก็กำลังจะไปดูที่
ใช่
Woolworths
ก็หวังว่าคลิปนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ที่แบบว่ากำลังดำรงชีวิตอยู่ที่นี่หรือว่าใครที่สงสัยอยู่ไทยแล้วว่าเราดำรงชีวิตยังไงค่าครองชีพสูงแล้วเราอยู่กันได้ยังไงนะคะ
ใช่ ใช
ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางให้ทุกคนสำหรับใครที่กำลังประหยัดแล้วก็หาทางใช้ชีวิตที่นี่ให้อยู่รอดนะคะ
่ ใช่ โดยรวมของเราก็คือประมาณ50ดอลต่อหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ย
อันนี้2คนนะทุกคน
สองคนนะเออก็พอไหวนะเราก็แบบจิปาถะว่าเออ50ดอลเนี้ยมันอาจจะไปซื้ออย่างอื่นได้อีก
อันนี้ไม่รวมค่าเดินทางอันนี้เฉพาะค่ากินอย่างเดียวนะ
อืม เออเฉพาะค่ากิน
สำหรับใครที่กำลังทำเรื่องขอวีซ่ามาเรียนภาษาที่ออสเตรเลียเนี่ยเรากำลังมองหาว่าแบบอยากได้ใบ certificate สำหรับไปยื่นกับสถานทูตเพื่อให้ผ่าน
ยืนยันว่าเราเคยเรียนภาษาที่ประเทศไทยมาก่อน
ประเทศไทย สามารถเข้าไป take course ได้ที่ Future Skill นะคะ ก็คอร์สออนไลน์นะคะ ก็จะมีคอร์สหลายแบบเลยนะคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ คอร์สเรียน business คอร์สเรียนร้องเพลงเรียนต่างๆ soft skill นะคะ มากมายเลย
Marketing ก็มี
ใครที่สนใจอยากจะเรียนนะคะ ก็สามารถ take คอร์สได้ทางเว็บไซต์นี้เลย ทางช่อง BeruArny Channel นะคะ
มีส่วนลดให้ทุกคน
ใช่ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะ เราจะเอาโค้ดส่วนลดเนี้ยเอาไปกรอกได้นะคะ ก็สามารถได้ลดเยอะแยะเลยเนาะก็ฝากไว้นะคะ
เป็นการฝึกภาษาก่อนมาเพื่อความมั่นใจด้วยเนาะ
ใช่ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์มาคุยสอบถามหรือว่าคอมเมนต์มาคุยเล่นกับพวกเราสองคนได้นะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สนใจไปเรียนต่อต่างประเทศ ใช้เอเจนต์เดียวกับเราเลยที่ All Study Abroad บอกว่ามาจากช่องเราได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะ และอย่าลืมไปเรียนที่ Future Skill
ใช้โค้ดช่อง BeruArny ลดไปเลยจุกๆ เรียนจบได้ใบ certificate แถมเรียนได้ทุกคอร์สไม่อั้น
อย่าลืมดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งที่ช่อง BeruArny Channel ด้วยนะคะ